Coming like a Hellcat.
กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมหมาบรูอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงดันนะฮะ Devil Invitation นะครับผมหรือเรียกสั้นว่าดันแพนด้านั่นเองนะครับผมเลเวลที่จะลงได้คือ 190 นะฮะ เอาละฮะในคลิปที่แล้วลงดันกันเป็นยังไงบ้างครับผมหากใครชอบใจนะครับผมก็สามารถมาโหลดเล่นกันได้นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าค่าดันนะฮะจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับผมดันนี้รู้สึกว่าค่าดันนี้ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเลยนะ <laughs> อันนี้ผมจะลงแค่ 30 รอบพอนะผม เพราะว่าตังค์ผมไม่พอนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้งบน้อยนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นนะฮะสำหรับใครที่อยากบริจาคหมาโบก็บริจาคเข้ามาได้นะฮะ เพื่อเป็นการสมทบทุนนะฮะในการลงดันนั่นเอง <laughs> เอาละฮะเพื่อไม่เสียเวลาฮะเดี๋ยวไปดูราคาดันดีกว่าว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมพอแล้วไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมราคาดันก็อยู่ที่ประมาณโอ้โห 2M เลยนะผม <laughs> โอ้โหเจอดันนี้ไปขนลุกเลยครับผมยังไม่หมดแค่นั้นนะผมยังมีหินชาออสคอร์นะครับผมอีก1เม็ดนะฮะในการสร้างดันนั่นเองนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหินชาออสคอร์นะฮะว่าจะราคาที่เท่าไหร่ครับผมหินนี่ได้มาจากการลงแจเขียวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจลงนะฮะก็สามารถซื้อได้ Angel Shop นี้ครับผม โอ้โหเป็นไงฮะเม็ดละ1,400,000นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า30เม็ดจะอยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่ฮะ โอ้โห30 เมตร 44M โอ้ รวมกับดันอีก 2M แล้วครับผมซื้อมา 30 อัน เท่ากับว่าอีก 60M นะฮะ <laughs> รวมกันนะครับผม100กว่า M นะครับผม โอ้โห เอาตีกลมๆเลยมูลค่า 110M นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะลงดันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะ หรือขาดทุนนะครับผม พร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะ เอาแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าดันกันแล้วนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาดูกันสิว่าผมลงทุนไป100กว่า M นะฮะ จะได้ทุนคืนจากดันนี้หรือเปล่านะครับผม นะ เริ่มต้นนะฮะจะเจอ monster 3ตัวนะครับผมให้เราจัดการให้หมดนะฮะ นี่ฮะเมื่อจัดการแบบ monster หมดแล้วนะครับผมก็เดินไปข้างหน้านะครับผม ไปยันทางต่อไปนะฮะบอกเลยว่าดันนี้นะฮะ quest แบบว่าไม่งงนะครับผม quest ง่ายๆนะฮะเข้ามาในห้องโถงข้างในนะครับผมจะมี monster ฮะล้อมรอบเรานะฮะก็ตีให้หมดนะครับผมเมื่อจัดการ monster เสร็จแล้วนะครับผมบอสก็จะโผล่ออกมานะฮะเอาละครับผมนี่ฮะจัดการหมดแล้วครับผมบอสก็จะโผล่ออกมานี่บอสหน้าตาคล้ายๆอย่างกับบอสโอดีใน Final 9เลยนะ <laughs> อ้าวหลังจากนั้นเราก็ตีบอสไปเรื่อยครับผมกว่าบอสจะตายนะฮะเมื่อบอสตายเสร็จแล้วก็จะได้กล่องนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ากล่องแรกที่ได้นั่นคืออะไรนะฮะ พร้อมเปิดครับผม โอ้โห ได้ฮะได้แขนมาครับผมโอ้โหโอ้โหได้แขนแบบนี้มานี่โอ้โหหมาโบนี่ตะลึงเลยนะฮะโอ้โหขาแทบแข็งฮะก้าวแทบไม่ออกเลยฮะนี่เสียเงินไป100 กว่า M เพื่อเอาแขนแบบนี้เลยนะ มันน่าจะเป็นหินหรือเป็นอะไรก็ดีนะแหมดันจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> แล้วครับผมมาถึงตรงนี้ฮะเราจะแบ่งทีมกันนะผมตีทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะผมเมื่อตีเสร็จแล้วบอสก็จะโผล่ออกมาครับผมจากนั้นให้เราทำการตีบอสไปอีกเช่นเคยฮะดันนี้ก็เป็นดันง่ายๆนะผมตีไปเรื่อยฮะตีไปเรื่อยตีจนกว่าบอสจะตายนะฮะบอสตายเสร็จแล้วครับผมก็เปิดกล่องครับผมกล่องต่อไปได้อะไรโอ้โหหินขาวนะโอ้ยเอาละฮะเริ่มเห็นแววคืนทุนนะครับผมหลังจากที่บอสตายแล้วเราก็มาเคลียร์ monster ข้างล่างนะฮะจะเป็น monster ตัวแดงๆพวกนี้นะครับโดยทำการจัดการมันให้หมดนะครับหรือจะแบ่งทีมเป็น3ช่วงก็ได้จะเป็นตรงกลางนะครับผมแล้วก็ซ้ายขวาก็ได้ฮะเมื่อตีไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งฮะจะมี monster ที่แบบชื่อไม่เหมือนตัวอื่นเกิดขึ้นมานะแล้วให้เราทำการตี monster ตัวนั้นนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะ เมื่อตีครบเสร็จแล้วบอสก็จะเกิดนั่นเองนะครับผมเอาละครับผมนี่ก็จะเป็นบอสของเราอีกตัวหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ให้เราลุยกับมันครับผมจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าทีมเราไม่ไหวก็ให้ buff มิดไปก็ได้นะครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าบอสกล่องนี้นะครับผมจะ drop อะไรฮะนี่ไงครับหัว <laughs> ได้หัวมาเฮ้ยหัวอะไรวะเนี่ยหัวขวดหรือเปล่า <laughs> โอ้เอาไปใส่ไม่ได้นะไปขายก็ไม่คุ้มนะครับผมนี่นะฮะดันราคา 3M กว่านะฮะดูของที่ drop มานะครับผม <laughs> จะได้กำไรหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่ามาดันนี้จะเป็นดันที่ขาดทุนนะฮะ <laughs> โอ้ลงทุนมาตั้งเยอะนะผมแหมเจ๊งได้งานนี้นะฮะแล้วผมหลังจากที่ตีบอสเสร็จแล้วผมต่อมาแล้วผมก็จะเป็นบอสไฟนะฮะถ้าเกิดว่า damage แรงพอนะผมก็จะสามารถจัดการตอนที่มันเกิดตอนแรกได้เลยนะครับผมถ้าเกิดไม่แรงก็คือจะมาช่วงจังหวะ2ก็คือตรงนี้นะครับให้ทำการตีบอสไปฮะเอาละฮะตีเสร็จแล้วครับผมก่อนต่อไปฮะได้แล้วครับผมโอ้ยหินขาวครับผมโอ้ยเอาละฮะทุนผมจะคืนแล้วนะผมขออีกขาวอีก2เม็ดนะผมจะได้ทุนคืนนะ <laughs> นี่แค่ทุนคืนนะ โอ้หลังจากนั้นลุยไปครับผมลุยไปฮะบอสมีแดงเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผมตัวสุดท้ายครับผมจะมีอะไรแบบเป็นของขวัญปลอบใจให้กับมาโบหรือเปล่านะงานนี้บอสนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะตัวเบลเลอร์เลยครับผม ลุยไปลุยไปเพื่อนสู้ๆครับผมสู้ๆฮะโอ้โหได้อะไรครับผมเฮ้ยได้นิกมาครับผมเฮ้ยนิกฟิวรี่หรือเปล่า
No.
เฮ้ยไม่ใช่นะแบบวินเจอร์ครับผมนี่ฮะได้นิกมาครับผมเอาไว้จะเป็นตัวเปิดความสามารถพวกประดับนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าราคานี้ขายได้มากี่ M นะครับผมแต่ตอนนี้ขอลง30รอบก่อนนะฮะดูดีว่าจะได้มากี่อันนะผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม เอาแล้วครับผมก็ลงดันจบไปแล้วนะครับผมนะ30 รอบนะ100 กว่า M นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าของที่ผมได้มานะครับผมจะได้ราคามากี่ M นะฮะนะครับผมได้ทำมาทั้งหมด 11 อันนะครับผมโอ้โห11 อันนี้ผมจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขายของกันดูฮะนะเดี๋ยวนี่ผมก็ได้แคปซูลเหมือนอันนะเดี๋ยวผมเปิดก่อนนะว่าได้อะไรนะครับผมเอ้โอ้โหสีแดง <laughs> โอ้โหสีขาวหน่อยก็ไม่ได้นะจะได้มา 10M นะนี่ก็ได้แค่ประมาณ 3-4M นะครับผมเอาแล้วฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปสร้างก่อนนะครับผมขั้นตอนการสร้างนะครับผมก็ให้มาที่ NPC ตัวนี้ครับผม นี่ฮะก็จะมาสร้างอันนี้ครับผมเป็นอันที่ใช้ปลดผลึกทำให้การตีบวกได้เองนะครับผม ก็สร้างอีก 10M นะ <laughs> เดี๋ยวนี่ drop ได้มาต้องเสียตังค์อีก 10M เหรอเนี่ยโอ้โหก่อนจะสร้างได้นะครับผมก็จะต้องสร้างใช้นี่ Joy Object นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้อะไรสร้างนะครับผมในการทำไอเทมชิ้นนี้นะครับผมไปฮะเอาแล้วผมเราก็มาที่ NPC ตัวนี้ครับผมแล้วทำการเปิดขอให้ช่วย craft ไปนะครับผม craft ไอเทมชิ้นเมื่อกี้นะครับผมก็จะอยู่ระดับอันแรกเลยนะฮะต่ำกว่า 999 นะครับผมแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมนี่เข้ามาครับผมก็จะมีไอเทมที่เรา drop มา1อันนะฮะแล้วก็เราก็ใช้เจเวล6นะครับผมแล้วก็เวล7นะฮะขอบอกเลยว่าเวล7นี่ราคาแพงมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมให้ไปดูครับผมว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะเวล7โอ้โหดูครับผมเจเวล7นะฮะราคา 28M โอ้โหโคตรแพงเลยฮะมันต้องใช้2อันนะผมตังค์ผมจะหมด แล้วก็ราคาเวล6นะฮะเวล6ก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะเวล6ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่านะครับผมโอ้โหที่แพงก็คือเวล7นะมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราสร้างไปเลยครับผมสร้างแล้วจะแหกไหมเนี่ยถ้าแหกมานี่โอ้โห หน้าหงายเลยนะฝาโบ๊ทเนี่ยโอเคครับผมไม่แหกนะฮะเสร็จสิ้นนะครับผมหลังจากนั้นก็มาที่เมืองไอซ์นะฮะแล้วก็ทำการซื้อของครับผมเพื่อไปแลกนั่นเองฮะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับผม อ๋อได้มาแล้วได้มาแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ขายได้ประมาณกี่ M นะครับผม ครับผมมาดูกันว่าขายได้กี่ M นะฮะไปฮะโอ้โหขายได้ 102M นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควรเลยนะครับผมนอกจากไอเทมชิ้นนี้ผมยังได้หินขาวนะครับผมที่ผมลงมาได้นะฮะ นี่ครับผม50กว่าก้อนนะฮะก็จะเป็นราคา 36M นะครับผมแล้วก็จะเป็นหินออฟขาวนะอีก 4M นะครับผมก็ตีคร่าวๆนะครับผมรวมกัน 40M นะครับผมแค่การลงดันนะครับผมขายหินขาวนะครับผมแล้วก็หินออฟลูนะก็จะพอก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับผมที่ดันที่ลงไปนะครับผมเอาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดีกว่าฮะว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะฮะ ก็เริ่มต้นจากค่าดันนะครับผมที่ผมลงทุนไปก็ 110M นะครับผมค่าทำ item quest นะฮะจากดันนี้นะครับผมก็ตีประมาณกลมๆนะฮะก็ 70M นะฮะหลังจากนั้นเราเอาไปฝากขายนะผมเราก็จะได้ 102M นะฮะเมื่อหักภาษีก็หักไปอีก 10M ถ้าตีกลมๆก็คือ 90M นั่นเองนะครับผม <laughs> หลังจากนั้นเราก็หักลบกับที่เราทำของไปนะฮะก็จะเหลือ 20M เต็มๆนะฮะนี่คือกลมๆนะครับผมแล้วหมาโบก็มีทั้งหมดโอ้11 อันเลยครับผมโอ้11 อันนะครับผมหมาโบก็จะได้ 220M นั่นเองนะครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้วก็เอาไปบวกกับที่หมาโบขายหินอ่อนนะครับผมอีก 40M นะฮะก็จะเป็น 260M นั่นเองครับผม พอพูดถึงขนาดนี้แล้วเห็นเป็นตัวเงินที่เยอะมากเลยใช่ไหมครับผม แต่หากค่าดันอีก 110M นะครับผมเท่ากับว่าผมจะเหลือแค่ 150M นะครับถือว่าดันนี้ลงไวแป๊บเดียวนะครับผมได้กำไรมา 150M นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า ดวงไม่ดีนะฮะไม่ drop นะครับผม ก็ขาดทุนยับเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเป็นดันที่ใช้ต้นทุนสูงมากๆเลยฮะเอาละครับผมสำหรับกิจกรรมของ CABAL นะฮะทางหน้าเว็บนะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆมากมายเลยนะครับผม
เอาละครับผมนี่ก็มาอยู่กับกิจกรรมนะฮะหน้าเว็บของ CABAL แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมนี้ฮะมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมก็ให้ทุกคนมาที่ new กันได้เลยนะครับผมนี่ฮะแล้วกดเข้าไปครับผม วันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมที่น่าสนใจของ CABAL โอ้โหว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็ค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะครับผมอันแรกนะฮะกิจกรรมอะไรฮะกิจกรรมที่จะสามารถทำได้ตอนนี้ก็คือกิจกรรมEXP นะครับผมโอ้โห <laughs> ดูสิฮะท่านผู้ชมคุณกระหน่ำ Summer Sale นะฮะไม่ว่าจะเป็น EXP Skill ฮะ EXP War ฮะโอ้สัตว์เลี้ยงนะครับผมต่างๆมากมายนะ <laughs> ก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 27 นะครับผมโอ้โหนี่แค่แบบเรียกน้ำย่อยนะฮะต่อไปครับผมกิจกรรมนะฮะกิจกรรมวาเลนไทน์ของ CABAL นี่แจกจริงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกิจกรรมต่อไปนะฮะกิจกรรม login นะครับโอ้โหนี่ของมากมายเลยฮะดูสิครับผมเมื่อ login ครบ 7 วันนะฮะผมทุกๆ 7 วันนะก็จะได้ login box มาเองนะครับผมโอ้โหดูดิฮะดูของที่ได้นะครับผมโอ้โหก็จะเป็นของระดับดีนะฮะบางอันก็มีวันนะครับผมรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ที่เล่นมาก็แจกให้ตลอดนะครับผมทุกเดือนนะฮะโอ้โห อย่างนี้ทุกคนนะฮะห้ามพลาดแล้วนะครับผมยังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดเขาบอกเลยยังไม่หมดนะฮะต่อมานะครับผมกิจกรรมนี้ครับผม Matching Heart นะฮะก็คือการจับคู่หัวใจนั่นเองสำหรับคนที่เหงาในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะว่างๆก็คือเข้ามาเล่นกิจกรรมของ CABAL ได้ฮะ Matching Heart นะครับผมก็ รายละเอียดก็จะมีด้านล่างนี้ครับผมสามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ นี่ครับผมโหดูดิฮะของมากมายฮะไม่ว่าจะเป็นไวสปอร์ตนะฮะแอมนะฮะ Magic Amp นะครับผมโอ้โหอันนี้คือแบบว่าของระดับ top นะฮะระดับ rare เลยนะแต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับผม <laughs> แต่ก็เห็นมีคนมาขิงกันแล้วนะฮะก็อันนี้ต้องใช้ความพยายามหน่อยครับผมนี่ฮะ สะสมแต้มนะครับผมแล้วลุ้นรับกล่องนะครับผมโอ้โหถ้าเป็น gold box นะฮะกล่องทองนะฮะของนี่ขายระดับหลายพัน M เลยนะครับผมโหรวมถึงสล็อตนะฮะที่คนต้องการนะผมอันนี้ก็คือกิจกรรมดีๆจาก CABAL นะฮะก็สามารถมาดูกันได้ครับผมยังไม่หมดนะ <laughs> เขาบอกว่ายังไม่หมดนะยังมีอีกนะครับผม นั่นก็คือกิจกรรม นี่ครับผมนี่สำหรับใครที่ชอบสะสมนะครับผมก็มากิจกรรมวันวาเลนไทน์อันนี้อีกอันนึงนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 นะครับกุมภาพันธ์นะครับผมถึงวันที่ 2 มีนาคมนะครับโอ้โหก็กิจกรรมนี้ยังอยู่อีกยาวๆนะฮะดูสิครับผมอันนี้ก็จะเป็นการสะสมนะครับตัวอักษรคำว่าวาเลนไทน์นั่นเองครับโอ้โห นี่ฮะหมาโมก็เหงาๆไม่มีใครนะครับผมก็มานั่งสะสมตัวอักษรฮะสำหรับตัวอักษรก็สามารถหาได้ตามที่ต่างๆนะครับผมนี่ฮะเอาละครับผมนี่ก็คือกิจกรรมของวันวาเลนไทน์นะฮะสำหรับไอเทมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะก็จะมี gift box นะครับผมเป็น costume นั่นเองครับผม แล้วเป็น Frost Wing นะ costume ปีกนะ costume ชุบนะครับผมต่างๆนะฮะอันนี้จะมีมอเตอร์ไซค์ blue นะครับผมมีมอเตอร์ไซค์2รูด้วยฮะ blue 2รู RW 2รูนะครับผมโอ้โหมีเจาะมาให้เสร็จนะฮะถือว่าดีเลยนะครับผม แล้วก็มีสกอร์ของมอเตอร์ไซค์นะแล้วไอเทมอีกต่างๆอีกมากมายนะโอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ Perfect Call อย่างงี้เอาละครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวหมาโบ๊กก็จะร่วมเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างแต่ตอนนี้เวลาสะสมเก็บตัวอักษรก่อนนะ <laughs> รู้สึกว่ายังไม่ได้สักตัวเลยนะ
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็แปะข้อความไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสามารถมาโหลดเล่นด้วยกันได้นะครับผม <laughs> เอาละฮะผมจะบอกท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับมาโมนะบอกว่าเด็ดแน่นอนนะครับผม <laughs> ใครที่เครียดอยู่มาดูคลิปหน้านะครับผมรับรองว่ายิ้มทั้งวันเลยครับผม <laughs> เฮ้ยนี่ดูคลิปหรือทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาละครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮะเป็นกำลังใจให้หมาโบด้วยนะครับผมหรือใครอยากติดตามเพจหมาโบทาง Facebook นะครับผมก็สามารถพิมพ์หาได้นะครับผมคำว่า DogCrazy นั่นเองนะฮะก็จะเจอนะครับผมอ๋อแล้วหมาโบก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาลงดันด้วยกันนะครับผม <laughs> หมาโบก็มีอะไรจะให้นะฮะนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผม <laughs> ส่วนเรื่องเงินก็อย่างที่เห็นนะฮะหมาโบก็ยังจนอยู่เช่นเคยนะ <laughs> เอาละครับผมถ้าเกิดว่าเห็นหมาโบประกาศรับลงดันก็อย่าลืมรับหมาโบตาดำๆไปด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.